สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมหวานอร่อยๆ เอาไว้ต้อนรับลูกๆกลับจากโรงเรียนกันนะครับ นั่นก็คือเมนูพุดดิ้งไมโลครับ ตัวพุดดิ้งจะมีความนุ่มๆเด้งๆนะครับ แช่อยู่ในน้ำไมโลที่มีความหวานหอม เอาไปแช่เย็นให้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เวลาทานก็จะได้ความสดชื่นด้วยนะครับ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญคือทำง่ายมากๆ ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นผงไมโลนะครับ วันนี้เราใช้ผงไมโลแบบที่ไม่ใช่ 3 in 1 นะครับ เป็นผงไมโลล้วนๆเลยนะครับ เราใช้ 70 กรัมครับ นมสดชนิดจืด 600 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงวุ้น 1 ช้อนชาครับ ต่อไปในส่วนของน้ำไมโลนะครับ เราใช้นมสดชนิดจืด 200 มิลลิลิตร ผงไมโล 20 กรัม แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาครับ ขั้นแรกเรานำผงวุ้นไปแช่ลงในนมจืดก่อนนะครับ เราจะแช่ไว้ประมาณ 10 นาที เพื่อให้ผงวุ้นเนี่ยมันอิ่มตัว และเวลาเราไปต้มเนี่ยผงวุ้นจะได้ละลายง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำหม้อไปตั้งไฟกลางๆนะครับ แล้วก็นำนมที่เราแช่ผงวุ้นไว้เนี่ยใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำตาลทรายครับ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เราก็จะใส่ผงไมโลลงไปครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายครับ จะสังเกตง่ายๆนะครับ ว่าผงวุ้นละลายหรือยังนะครับ เพื่อนๆยกกระบวยขึ้นมานะครับ แล้วดูว่าตรงกระบวยเนี่ยมันมีเม็ดๆติดอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีติดอยู่แสดงว่าผงวุ้นยังละลายไม่หมดนะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าผงวุ้นเนี่ยจะไม่ติดกับกระบวยแบบนี้เลยนะครับ แสดงว่าผงวุ้นละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็น้ำพุดดิ้งของเราเนี่ยมันก็จะข้นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็ปิดไฟเตรียมไปเทใส่พิมพ์ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำพุดดิ้งมาเทใส่พิมพ์นะครับ วันนี้เราใช้เป็นถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกภาชนะที่จะมาใส่เป็นพิมพ์ได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะพักทิ้งไว้ให้เย็นประมาณ 10 นาทีนะครับ พอเย็นแล้วเราจะนำไปเข้าตู้เย็นอีกประมาณ 30 นาทีครับ ก่อนเราจะเข้าตู้เย็นเราจะต้องช้อนฟองออกด้วยนะครับ เพราะว่าตัวฟองเนี่ยมันก็จะทำให้พุดดิ้งของเราเนี่ยไม่เนียนสวยนะครับ เราช้อนฟองออกให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นได้เลยครับ ระหว่างรอที่พุดดิ้งจะเซตตัวนะครับ เราก็จะมาทำน้ำไมโลครับนำนมสดชนิดจืด 200 กรัมนะครับ มาใส่ในหม้อจากนั้นใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ผงไมโลครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไปตั้งไฟกลางๆ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายดีแล้วนะครับ เราพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ พอพุดดิ้งของเราเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำออกมาใส่ในถ้วยได้เลยครับ วิธีการแกะเราก็จะค่อยๆเอามือกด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 รอบๆนะครับ พุดดิ้งก็จะหลุดออกมาแบบง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำมาใส่ถ้วยหรือใส่จานก็ได้นะครับ แล้วก็เทน้ำไมโลราดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนำไปแช่ตู้เย็นให้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เวลาเรามาทานเนี่ยมันก็จะชื่นใจแล้วก็หวานหอมอร่อยด้วยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พุดดิ้งไมโลเป็นเมนูต้อนรับเด็กๆกลับจากโรงเรียนนะครับ เวลาเด็กๆกลับมาทานตอนเย็นๆเนี่ยมันก็จะสดชื่น แล้วก็อร่อยมีประโยชน์ด้วยนะครับ ทำง่ายๆใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำพุดดิ้งไมโลไว้ทานได้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ